ประสบการณ์ของหลวงพ่อนะหลวงพ่อเข้ามาบวชเมื่ออายุ 55 ตอนนั้นทำงานอยู่กับองค์การกาชาดสากล อยู่ที่อรัญญประเทศเนี่ยเลสคอร์ส ตอนนั้นอายุ 55 ก็ตั้งใจจะ เข้ามาบวชสัก 2-3 ปีดูสิ ศึกษามาแล้วประมาณ 15 ปี ไปหาอาจารย์โน้นอาจารย์นี้ก็ยังไม่รู้ว่า ยังเข้าไม่ถึงความจริงอ่ะ ยังไม่รู้วิธีที่จะเข้าถึงความจริง พอหลวงพ่อเข้ามาบวชเมื่ออายุ 55 บวชได้ 10 วัน ตอนบ่ายๆหลวงพ่อเดินเล่น เอ๊ะทำไมวันนี้มันทำอะไรแล้วรู้พร้อมไปหมดเลย ความคิดนี่ไม่มีเลย ไม่มีความคิดเลย ไม่ว่าจะเดินเคลื่อนไหวอะไรต่ออะไรนี่มันรู้หมดเลย หลวงพ่อก็สงสัยว่าสภาวะเนี่ยมันอะไร ไปถามคนโน้นถามคนนี้ก็ ไม่มีใครรู้จัก หลวงพ่อก็เปิดพระไตรปิฎกดู พอดีอ่านไปได้10กว่าเล่ม12เล่ม หลวงพ่อไปเจอวิธีการที่หลวงพระพุทธเจ้าพูดไว้ วิธีปฏิบัติในหลักไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา หรืออธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเนี่ย พุทธองค์ทรงอุปมาเหมือนกับโคแม่ลูกอ่อนเล็มหญ้าชำเลืองดูลูกน้อย แม่โคมันเล็มหญ้าไปชำเลืองดูลูกไป เหมือนกับเราทำงานทำการในชีวิตประจำวันเนี่ย ทำงานไปด้วยชำเลืองดูใจเราไปด้วย ทุกครั้งที่เราชำเลืองดูใจเนี่ย ความคิดมันจะหายไป หลวงพ่อ เดินเดินอยู่หลังจากบวชได้11 วัน ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะเดินเล่น เอ๊ะทำไม ความคิดมันไม่มีเลยวันนี้ ไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะเคลื่อน มือไม้อะไรมันรู้ไปหมดเลย รู้พร้อมทำอะไรต่ออะไรก็รู้อ๋อไอ้ตัวนี้แหละคือสิ่งที่เราแสวงหา ไม่เคยเจอสภาวะนี้เลยนะ หามา15 ปีไม่เคยเจอสภาวะนี้เลย ดีใจน้ำตาไหลปิตินะโอ้เราเห็นแล้ว เรารู้ธรรมะแล้ว ในขณะที่ใจมันว่างไม่มีความคิดเนี่ยเราจะเห็นเฉยๆ ได้ยินเฉยๆโอ้ ที่พระเจ้าพูดว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินอย่างนี้เอง ขณะนั้นใจไม่มีความคิดเลยนะ ประสาทตามันเห็นเฉยๆได้ยินเฉยๆโอ้เนี่ยเราเข้าถึงธรรมแล้วเนี่ย ธรรมคืออะไรธรรมก็คือสภาวะจิตที่มันว่าง สิ่งนี้เป็นอมตะ ที่เรียกว่าสุญญตา เนี่ยสภาวะตรงนี้ กาลเวลาไม่มีตัวตนไม่มี เพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็คือการทำงานในชีวิตประจำวัน เดินยืนนั่งนอนทำอะไรต่ออะไรอยู่แล้วชำเลืองใจเราไปด้วย โคแม่ละอ่อนเล็มหญ้าชำเลืองดูลูกน้อย ทุกครั้งที่เราชำเลืองดูความคิดมันจะหายไปชั่วระยะหนึ่ง ตัวตนหายไปชั่วระยะหนึ่งเราต้องเพียรทำอย่างเนี้ย5 ปี10 ปี15 ปี20 ปีจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย26 ปีแล้ว ที่หลวงพ่อเพียรทำอย่างนี้นะ อยู่ที่นี่10 ปีแล้วหลวงพ่อพยายามอยู่เงียบๆในสถานที่ คือเรารู้ว่าเป้าหมายของการบวชเพื่ออะไร ก็เลยเพียรทำอยู่อย่างเนี้ย จนกระทั่ง มันไปลงล็อกตรงที่ว่า ปัญญาที่เกิดจากความว่างเนี่ยมันจะหยั่งลงสู่ ศูนย์กลางกายเรา มันจะหยั่งเป็นฐานเลยนะ แต่นี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรต่ออะไรเนี่ยเราจะรู้เลยว่าก้นบึ้งของใจเราเนี่ย สงบนิ่งเฉยสงบเงียบตัวนี้มันมีฐานของปัญญาที่รู้ความจริง ปัญญาตัวนี้เขาเรียกปัญญาญาณ ญาณทัศนะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า wisdom intuition ปัญญาตัวนี้ไม่ได้มาจากความรู้หรือความคิด ปัญญาตัวนี้มาจากสัจจะก็คือความว่างสุญญตานั่นเอง เขาจึงเรียกว่า ดำรงอยู่อย่างตระหนักรู้ ความเป็นพระอริยบุคคลเขาวัดกันที่ตรงนี้แหละ ถ้าตัวตนหายไป 25% เนี่ยเขาเรียกพระโสดาบัน ถ้าตัวตนหายไป 50% นี่เขาเรียกว่าพระสกิทาคามี ถ้าตัวตนหายไป 75% เนี่ยก็อนาคามี พระอรหันต์ในพุทธศาสนาคือ ไม่มีตัวตนเลย 100% เลยใช่ไหมต้องไม่มีตัวตนเพราะนั้นท่านจะต้อง เห็นสภาวะจิตที่มันว่างตรงนี้เป็นฐานตลอดเวลา เมื่อมันยังลงสู่ฐานของกลางกายเราไม่ต้องเหลียวดูแล้วตอนนี้ไม่ต้องชำเลืองแล้ว เราทำอะไรแต่อะไรเราก็รู้ว่าใจของเราสงบนิ่งเฉย เนี่ยแล้วเราจะรู้ว่าคนนี้ พูดคิดทำสิ่งต่างๆมีฐานตรงนี้หรือเปล่า เพราะเราจะต้องปฏิบัติให้เห็นฐานตรงนี้อยู่ตลอดเวลาแต่นี้ในขณะที่เราคิด แล้วเห็นฐานตรงนี้ด้วย ตัวตนมันจะไม่มี นี่แหละเขาเรียกสัมมา สังกัปปะ ในอริยมรรคมีองค์8พูดเห็นฐานตรงนี้ด้วยสัมมาวาจา การทำทั้งร่างกายการงานต่างๆแล้วเห็นฐาน ของจิตที่ว่างตรงนี้ด้วยเนี่ยสัมมากัมมันตะสมา สัมมา ในมรรคมีองค์8สัมมาหมดสติสมาธิ เพราะมันอยู่บนฐานของปัญญาที่อย่างรู้ความจริง
ผู้ชมที่ชมช่องเนี้ยส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องตื่นรู้หนึ่งเดียวกันหรือว่าสังคมแบบที่อาจารย์บอกว่าอย่างเหมือนแบบเดิมๆแบบไทยที่แบ่งปันถ้อยทีถ้อยอาศัยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเราทำอะไรได้บ้างฮะ
ครับ ครับ ความจริงก็ต้องอาศัยการพิจารณาใคร่ครวญเนาะอาจารย์เมธาเนาะ ผมว่า keyword อาจจะอยู่คำที่คำง่ายๆว่าพึ่งพาอาศัย คำนี้ผมก็ได้ยินแต่เด็กนะตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเราอาศัยกัน เพื่อกินข้าวกินปลาอะไรเงี้ยเท่านั้นเองอะแต่จริงๆเลยเนี่ยครับ
เราคิดอย่างนั้น
คำเนี้ย ผมว่าน่าจะมาจากคำว่าอิทัปปัจจยตาในพุทธศาสนา
โอ้
ที่บอกว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ได้ด้วยตนเอง
ลึกซึ้ง
สิ่งต่างๆเกิดขึ้นล้วนแต่อาศัยสิ่งอื่นๆทั้งหมดเลยนะเพราะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยจะต้องมีสิ่งอื่นและคนอื่นเกี่ยวข้องอยู่ได้เสมอ
ครับ
เพียงแต่เราไม่มองมัน นะฮะอย่างผมเป็นครูผมก็บอกกับลูกศิษย์เสมอว่า ไม่มีพวกเองข้าก็คงไม่เก่ง
อื
เพราะว่าลำพังข้าก็ไม่คิดจะอ่านหนังสือ <laughs> อยากฟังเพลงดูหนังมากกว่าข้าอยากให้เองเก่งข้าก็เลยต้องไปค้นนู่นนี่นั่นอ่านแล้วก็พยายามขบพยายามคิด
หาอะไรมาสอน
เพื่อจะทำให้มันง่ายในการเรียนพวกเองอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วที่สุดมันก็เลยได้กับตัวเราเอง หนุ่มๆอาจจะคิดว่ากูผู้สร้างครับ แต่อายุมากขึ้นมากขึ้นยิ่งชัดเจนขึ้นว่า เราอาศัย แน่เลย ไม่มีตัวตนเมื่อไหร่ก็เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งได้ counselor เนี่ยก็ต้อง practice ตนเองนะครับ ให้ ขอบคุณทุกสิ่ง เพราะทุกสิ่งกับเราเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม